ค่ะน้องต้นหอมเองค่ะวันนี้นะคะ น้องต้นหอมก็จะมาสอนเอาเพลงใส่คลิปนั่นเองค่ะ ก็แอบเห็นแอปเล่นรูบิกนะคะ น้องต้นหอมเนี่ยได้ทำการแก้ไขรูบิกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ อย่างแรกนะคะให้เรากดไปที่ แอปนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ น้องต้นหอมเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ อ้อเดี๋ยวนะ อันนี้น้องต้นหอมทำอยู่แล้วนะคะ ให้กดคำว่าสร้างใหม่ค่ะ แล้วก็พอมันเลือกเป็น 16.9 นะคะ ให้กดคำว่าไปต่อค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เราเนี่ยถ่ายวิดีโอในกล้องถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราจะเอาค่ะ โอเค พอได้แล้วนะคะ ก็กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็มา เลือก Audio นะคะ แล้วก็ กดไปที่ร้านค้าค่ะ เพื่อจะดาวน์โหลดเพลงเนาะ ก็จะมีเพลงเด็กอสูร ศิลปินอสูติ แล้วก็เด็กนะคะ แล้วก็ชาวแท็กคลาสสิกนะ อันนี้คือพี่เลือกเด็กประมาณหมดเลยอ่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดออกค่ะ แล้วก็มาเลือกเพลงที่เราอยากจะได้ค่ะ แล้วก็กดรูปบวกค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ มาดูกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นอย่าเพิ่งนะคะ เนี่ยมันสามารถทำได้นะ ตัดแล้วก็แยกหัวข้ออ่าน นะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้รูปตัวบวกนี่เราสามารถเลือกรูปเครื่องบินก็ได้นะ หรือเลือกอะไรก็ได้นะคะ แอป CapCut ก็ทำได้นะ แต่ว่า พี่ไม่รู้ว่า พี่จะได้ไปสอนหรือเปล่า เพราะว่าพี่ไม่มีแอป CapCut นะคะ ก็ให้เรากดอัปโหลดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้วงตามวงกลมให้เลยนะคะ โอเคเราก็กดอัปโหลดค่ะ แล้วก็ Export นะคะ กด Export เสร็จนะคะ พอมันมีโฆษณาขั้นนะคะ ให้กดยกเลิกนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องต้นหอมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องต้นหอมทำคลิปใหม่ นะคะ บ๊ายบาย